นี่เทวดาเรานี่แปลงร่างเป็นคนจนนี่แปลงร่างเป็นคนเฒ่าซ้ำนี่บ่เฮ็ดแล้วเป็นคนรวยบ่เฮ็ดแล้วเป็นเทวดาเฮ็ดเป็นคนจนปวดหลังปวดไหล่ย่างมาหาพระมหากัสสปะโอ้ยก็น้อยเจ็บแขนเจ็บขาเด้นี่กัสสปะก็ลืมกำหนดจิตเบิ่ง ลืมกำหนดจิตเบิ่งว่าแม่น หยังเนาะว่าแม่นคนหรือแม่นเทวดาก็บ่ได้กำหนดจิตเบิ่งเนาะ อ่าสุดท้ายก็คือเทวดาเหล่านั้นร้อนไปใส่บาตรกันหมด พอใส่บาตรแล้วเทวดาเหล่านั้นก็ชัยโย ดีใจดีไปใส่บาตรให้พระแล้ว อ่าพระกัสสปะก็ตกใจเอ้าว่าเทวดาเหล่านี้จังไดยังมาแปลงร่างเป็นคนธรรมดาว่ะก็นึกว่าเป็นคนธรรมดาแท้ที่จริงเป็นเทวดาโอ้ยว่านาสิลักบุญของมนุษย์ไปเลยนี่พี่น้อง อ่าบุญน่ะจังว่าอ่าเทพก็ปรารถนา เทวดาก็ต้องการเป็นบอกเทวดาที่อยู่บนวิมานอ่าบุญเนี่ยมันเป็นของหมดไปได้พี่น้อง อ่าคือจังเงินนั่นแหละ เขาใส่ไปได้มาเป็นล้านก็ยากแต่เขาใส่ไปเรื่อยๆเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยบุญนั่นก็เงินนั่นก็หมดไปเรื่อยๆพี่น้องมันที่หมดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยถ้าเรามีการทำถ้าเราไม่มีการบำเพ็ญ เหมือนกับทางลุงพลและป้าแตนนี่บำเพ็ญตลอดอ่ะถ้าว่าไม่ได้ใส่บาตรเราก็สวดมนต์อ่ะถ้าว่าไม่ได้สวดมนต์เราก็ใส่บาตร อ่ะถ้าไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้สวดมนต์ก็จะไปทำผ้าป่า อ่าก็จะไปทำกฐิน อ่าเหมือนกับทางพระครู อยู่ทางอุบลเนี่ยโอ้ยคนมาคนถามผมว่าเพิ่นเอิ้นผมมาหามหาเอ้ยอันรู้จักเบอร์ลุงพลยังบอกโอ้ยมหาก็ประกล้าให้บันไดแล้วว่าลุงพลเราคนโทรหาคนหลายก็ดอกยังพ่อเอ้ยว่า เอ้ยยังพ่อยังเฮ็ดหยังนอกอันยังพ่อยังได้พระปาเพิ่นบอกว่าว่า ลองเบิ่งแล้วแต่บุญเด้อว่ายังพ่อเอ้ยว่า อ่าเพิ่นอันเกิดว่าเพิ่นไปทอดให้เด้เกิดมันได้หลายได้น้อยก็บ่ว่าเพิ่นว่าพอแต่ลุงพลไป อ่าลุงพลมาเพิ่นดีใจเพิ่นบอกว่าลุงพลไปทางใดเขาเอิ้นว่าเปรียบเสมือนช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเพิ่นบอกมันลืมเรื่องอยู่หั่น อ่าก็เอิ้นว่าช้างกุญชร อัสดรคุณมากก็หาหายากแท้ทางค่ายบ่มี อ่าหมายถึงว่าคนดีที่จะบำเพ็ญเหมือนกับทางลุงพลมันหายากพี่น้อง อ่าท่านจึงเรียกว่าช้างกุญชร อัสดร คุณยากก็หักหายากแท้ทางค่ายกับบ่มี อ่าคือพ่นเว้าแหละแซวแซวเสียงกับบ่มีโตห้องแซวแซวห้อง อ่าตัวเดียวหมดหมู่เบิ่งดูมีเอียงสุโตแม่นเอียงสุโตเพิ่นเว้าอ่าหมายถึงว่าคนที่จะบำเพ็ญจะรักษาศาสนาเนี่ยมันหาได้ยากแหละ อ่าเหมือนกับที่ลุงพลบำเพ็ญแบบนี้อ่าเพื่อที่จะรักษาศาสนา ช่วยทำบุญคู่คู่กับไผ่คู่กับองค์ปู่ปาริจิต แล้วก็คู่กันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสักขีพยาน มีองค์ปู่ปาริจิตเป็นสักขีพยานในความเป็นอยู่ของลุงพล
สวยตลอด
อ่าก็บอกแล้วว่าเทพนั้นอยู่กับคนที่บริสุทธิ์ก็แล้วกันพี่น้อง เทพเทวดาพญานาคอยู่กับคนบริสุทธิ์ก็แล้วกันเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เอาสนี้บอ นะ
ป๋ายิ้มหล่อ
เอาทาง คุณพี่นาที
พี่น้องเอ้ยคนเยอะจริงๆฮะเยอะจริงๆฮะองค์ปู่บารมีองค์ปู่ครับ ทำคลิปทำคลิป
ตโล่เลยนะ
นานๆจะได้มาที
ครับ เออมันนี่เป็นดาราจังมือหนึ่งเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่น้องอยากถ่ายรูปนั่งอยู่นะผมก็จะได้เป็นดาราจากเทือหนึ่งนะ คือผมบอกเลยพี่น้องเทพอยู่กับคนบริสุทธิ์ไปแล้วกัน นะเพราะว่า